ไปดู ใครมาเนาะ FC จ๋าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวแกจะแจ้งข่าวดีอะไรเนาะไปดูไปดูไปดูว่าผู้ใหญ่ปานมาทำไมนะคะ
ผู้ใหญ่เอาใหม่
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาใหม่ค่ะ
มามาไม่ทัน
สวัสดีเอาคุณแม่สวัสดีครับ
เออสวัสดีค่ะมาไม่ทันค่ะ
เอารายงานตัวก่อนครับเข้าพื้นที่แล้ว
เอาใหม่ค่ะ
โอ้โห
เขาไม่ได้ขออนุญาตเข้าพื้นที่นะแบบเนี้ย
FC จำได้หมดแล้ว
เขาจะขออนุญาตยึดพื้นที่แล้วแบบเนี้ย
ว้าย
ไม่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 ครับไม่ไม่ยินดีรับใช้ครับยินดีรับใช้
พูดใหม่ค่ะ
คือวันที่ยี่สิบผู้ใหญ่และทีมงานแม่บ้านสรศรีจะมาช่วยจัดพิธีที่จะใบสีสู่ขวัญให้ลุงพลในวันที่ยี่สิบเอ็ดวันก็คือจะเอาเต็นท์มาตั้งสองเต็นท์แล้วก็เอาโต๊ะที่ตั้งใบสี
อ่าคุณพ่อพูดเลย
แล้วก็ตั้งเครื่องให้ในวันที่ยี่สิบแล้วที่ยี่สิบเอ็ดก็คณะก็จะเข้ามาอ่าดูแลมาลำด้วยใช่ไหม
รำบายศรีค่ะ
ลำใบสีลำใบสีก่อนลำใบสีแล้วก็เช้าเราจะมีพิธีใส่บาตรทำบุญกันตอนเช้าในวันนั้นด้วย
ก่อนผูกแขนนะคะ
เก้าโมงเราจะไม่ทำพิธีนะลูก
เก้าโมงทำพิธีใบสีสู่ขวัญ
มี มีพราหมณ์เนาะ
มีพราหมณ์
ที่
มีเหมือนเดิมใช่ไหม
เสียงดีที่สุด
ใช่ครับมี
ในย่านนี้
อ๋อ
คนท่านคนเดิมพราหมณ์คนเดิมนะครับทำพิธีก็
อ๋อ
คนเดิมที่มาที่ไหน
ที่ที่ใบสีสู่ขวัญลุงเที่ยวที่แล้วอ่ะ
มาที่นี่ มาที่นี่เรื่องใบสีสู่ขวัญ
วันที่มาทำให้ลุงวันแรกครั้งแรกใช่ไหม
ใช่
อ่า คือคือ
ใช่
ครั้งแรก
เรื่องเรื่องที่มาทำใบสีตรงตรงเรื่องเรื่องเนี้ยอ่าเรื่องไม่เอาพิธีโน้นคนละพิธี
ค่ะ
ไม่
กัน
เมื่อวัน
ไม่ไม่
นะครับ
ที่หนึ่งเมื่อ
อืมอันนั้นเขาไม่ได้ใบสีสู่ขวัญ
ที่ว่าใบสีสู่ขวัญตรง
ที่ที่เคย
อัน
นี้น่ะ
มาครั้งแรกนู่น
นั้นคือใบสีคนละใบสี
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ครั้งแรกที่
อันนั้นคือ
ที่ทำตรงนี้
ผูกแขน
บวงสรวง
อ่า
วันนั้น
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ครั้งแรกที่เรากลับมาจากลุงอ่ะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
วันที่ที่กลับของเดือนที่แล้วของเดือนที่แล้ว
นั่นคือจะเป็นชุดนี้ นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราจะบอกก็คือยูทูบเบอร์สายนอกหรือ FC ที่เดินทางมา ก็ถ้าใครจะตามมาที่นี่ก็ขอเชิญนะครับ มาที่ลานองค์ปู่ในตอนเช้าเรามาใส่บาตรร่วมกันทำบุญร่วมกัน
พี่อนุวัฒน์ฝากด้วยว่า ถ้าใครไม่ไปที่นู่นก็ให้มาที่นี่
ได้ครับพูดเลยครับ
พี่อนุวัฒน์พูดเลย
ครับ ถ้าใครไม่ไปที่โน่น พูดตามเลยนะ
ยูยูทูบสายนอก
ก็มาที่นี่ได้ครับนะครับ มาแวะมาที่นี่เลยก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ FC ที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้อยากจะมาร่วมทำบุญกับพวกเราตอนเช้าก็ขอเรียนเชิญ พระไม่ได้ทำพิธีเลี้ยงพระที่นี่นะครับต้องบอกให้ชัดเจนว่าใส่บาตรแล้วก็ให้ท่านนั่งจัดเก้าอี้ให้ท่านนั่งให้พร แล้วก็ท่านจะกลับไปฉันที่วัดนะครับ จัดพิธีง่ายๆ ในวันนั้นนิมนต์มารับบาตรเฉยๆนะครับเก้ารูปด้วยกัน
ค่ะ
ครับได้หรือยังครับ
เหมือนเที่ยวที่แล้วแล้วเนาะ
อ่ะยังไงก็วันที่ยี่สิบนะคุณพ่อขออนุญาตเข้าพื้นที่นะครับ
ขออนุญาตเข้าพื้นที่ ได้ค่ะ
คุณแม่เอ้ยคุณพี่ยิ่งกลัวผมมายึดไอ้พื้นที่อยู่เนาะ
อุ้ยนี่เรียกคุณพี่แล้วเห็นไหมเปลี่ยนจากคุณแม่เป็นคุณพี่แล้ว
ครับยังไงขออนุญาตนะครับ
สาวขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง
นั่นโน่นล่ะคุณอะไรอ่ะ
เมื่อกี้เรียกคุณแม่ไปสะดุ้งเลยนะ
อ๋อคุณแม่นี่จำได้จำได้
โอ้ดีนะไม่เรียกคุณยาย
โอ้โหคุณพ่อก็ว่าไป
อ้าวคุณยายสมรว่าไง
ดีใจด้วยค่ะ
ถ้าเรียกคุณพี่สมรแล้วยุ่งเลยนะอันนี้เอ่อรับไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
อืม
นะครับ
ก็คือวันนั้นก็ฝากพ่อผู้ใหญ่
ครับ
ดูแลพื้นที่ให้ด้วย
ยินดีครับเดี๋ยวรดน้ำต้นไม้ให้ทุกอย่างนะครับ
อืม
นั่นไงเห็นไหมบอกแล้วว่าเขาจะยึดพื้นที่แล้ว
โอ้โหดีจัง
เขาจะช่วยเรา
เดี๋ยว
กลับมาทุกคนหมดหน้าที่
อืม
เดี๋ยว
แล้วครับ
ดีใจจัง
ปู่จะดูแลให้ครับ
ไม่ต้องมา
เลย
ปู่เดี๋ยวผมดูแล
อาจารย์สมรไม่ต้องมาแล้วนะครับ
ยาย
ไป
ฮะ
บ้านช่วยดูแลอีก
เสร็จแล้วก็ไปเลย
มาค่ะ
นั่นเหรอ
ยินดีต้อนรับเลยค่ะ
กลับมาผูกแขนคุณลุงอยู่ค่
ครับ
โอ้กลับมาอยู่ใช่ไหม
ะ ใช่ค่ะ
เออ
มาอยู่ค่ะ
จะได้อบอุ่น
ครับครับ
ก็ ลุงเสร็จตรงนู้นเราก็มานี่เลย
ครับ
วันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดเราก็อยู่นี่แล้ว
อ๋อครับ
เสร็จ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะรบกวนทางกลุ่มแม่บ้านอีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวเราจะเตรียมบายสีสู่ขวัญให้ยายสมรอีก แล้วก็เราจะทำพิธีส่งกลับบ้าน
อ๋อ
นี่เรื่องจริงครับนี่คือเรื่องจริง
อันนี้อันนี้พร้อมกันเลยเหรอคะ
เอ่อไม่ใช่ไม่พร้อมกันเอาไว้วันให้ลุงเห็นสมควรวันไหน
คนละวัน
ก็จะทำแบบนั้น แล้วก็เราจะผูกแขนให้นะเพราะว่าถ้าไม่ผูกแขนถ้าไม่ทำพิธีเนี่ย ก็แกจะไม่กลับเพราะงั้นเถอะจนกว่าจะทำพิธีให้
โอ้
แล้วก็ถ้าไม่ทำพิธีให้ไปวันเดียวก็จะกลับมาอีก ถ้าเราทำพิธีให้จะกลับไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็น
ลุงลุงบอกไม่ต้องกลับมาแล้วใช่ไหม
โอ้คุณแม่เอ้ยคุณแม่ร้องไห้แล้ว
นะ
พี่
ซึ้ง
ใช่
อนุวัฒน์
ละซึ้งละคุณแม่ร้องไห้
ลุงบอกว่า
ยัง
โอ้ยร้องไห้ตลอด
ครับคุณแม่ร้องไห้ครับ
ลุงบอกถ้าผูกแขนแล้วไม่ให้กลับมาแล้ว
วันนั้น วันนั้นขับรถอันนั้นผมทำใบสีให้
เมื่อเช้าหนูหนูหนูบอกลุงว่าลุง
โอ้ยร้องไห้ทีนี้เกิดมาไม่เคยมีใครทำให้ฉันเลย
เอาก็ยังไม่เคยมีเนาะ
นะไม่เคยมีนี่แหละวันนี้
เมื่อเช้าหนูบอกว่าลุงอย่าเอ่ยถึงยายสมอเองนะถ้าแกกลับไป
ก็ถึงหมายว่าเอ่อถ้า YouTube ถ้าแก่มาแล้ว
แล้วคุณแม่จะกลับจริงๆเหรอครับ
ถึงหมายหมายถึง
ก็คือปลดเกษียณใช่ไหมพี่
ปลดเกษียณเขาไม่ปลดหรอกก็คือ
เกษียณ
เราอยากให้แกพักผ่อนบ้าง ไม่ต้องลำบากอะไรมากมาย
โอ้
แล้วก็ด้วยวัยหกสิบหกปีหกสิบเจ็ดปีเนี่ยอีกปีใหม่ก็จะหกสิบเจ็ดแล้วเนี่ยก็ได้มีเวลาพักผ่อน คือไม่ใช่ว่ามาอดหลับอดนอนมาทำอะไรอยู่ เราเป็นห่วง ก็เลยอยากให้พักผ่อน
ลุงเป็นห่วงกับป้าเป็นห่วง
ขาดอะไรที่บ้านเราก็จะไปดูแลให้ประตูไม่มี เราก็จะไปทำประตูรั้วให้ เสร็จพวกเราจะยกขบวนกันไปนะไม่ได้ไปคนเดียว จะมีสักขีพยานที่เราไปทำให้ ถ้าผู้ใหญ่ว่างก็ยังจะเชิญไปด้วยเลย
ใช่ครับไปครับผมยินดีครับคุณแม่
นั่นน่ะ
อืม
ยินดีครับยินดี
เห็นไหม
อ่าเห็นไหมผู้ใหญ่
ยินดีต้อนรับค่ะโอ้ยดีใจจัง
ยินดีครับ ยินดีรับใช้นะครับครับ ไปแน่นอนผมไปแน่นอนครับ
อืม
บ้าน
คือ
โอ้ยถ้าผู้ใหญ่ไปดีใจมาก
ยายอยู่ไหน
ครับผมไปแน่นอนครับผม
เลย
เออทาน
ไปแน่นอน
ไปยืนอยู่นั่นไหมยาย
เห็นไหมเอาแล้วเอาแล้ว
ครับ
ไปพูดหน่อยว่าบ้านยายอยู่ไหนเอายาย
ลิน
โอ้ยร้องไห้อีกแล้ว
บ้านยายอยู่ไหน
คุณนี้นะ
บ้านยายอยู่ไหนยายอ่ะพูดหน่อย
ถ้าถ้าผู้ใหญ่ไปด้วยดีใจมากเลยนะเพราะบ้านอยู่สุรินทร์อำเภอศรี
ไปไปครับไปแน่นอนครับผมรับบาไปแน่นอน
พี่อนุวัฒน์อย่าร้องนะ
ขอรภูมินะ
อ๋อสีขอรภูมิ
ศรีขอรภูมิ
สีขอรภูมิ
บ้านยางเตี้ยนะคะ ห่างห่างจากตัวอำเภอสี่กิโล
ครับ โอ้อยู่ใกล้ๆนะ
ถ้าผมไปลูกบ้านผมอาจจะไปเยอะด้วยนะหน่อยช่วงนี้นะครับ เพราะว่า
ได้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 
มีข้าวกินไหม
คนติดตามอาจจะเยอะนิดนึง
มีข้าวกินไหม
เอ่อข้าวสารก็ซื้อเอาค่ะ
โอ้
ไม่เป็นไรคุณแม่เอาเอาไปเอาไปจากสรศรีเลยครับ
ไม่เป็นไรค่ะ พวกหนูสรศรีเอา
ส่งข้าวสารด้วยหนึ่งกระสอบ
ครับเดี๋ยวเอาไปจากสรศรีเลยไม่
ไปเลยค่ะ
เดี๋ยวข้าวสารไปส่งด้วยหนึ่งกระสอบครับ
เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะ
อยากกินข้าวเหนียวก็ต้องซื้อข้าวเหนียวมา
บ้านสรศรีบอกจะเอาไป
ค่ะ
ด้วย
เลยยาย
สรศรีมีค่ะแม่
นะคะ เพราะว่า
นี่น้ำใจเย็นสมอนเลยนะครับ
ไม่เป็นไร
ยายไม่ได้ทำนา
น้ำใจล้วนๆเลยถ้าอยากกินอะไรก็
เออ
ค่ะ
ซื้อนะ
ซื้อค่ะ
ซื้อไปค่ะ
อยากกิน
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่เดี๋ยวพวกหนูเอาไปเอง
อยากกินลาบซื้อลาบ อยากกินน้ำตกซื้อน้ำตก
อยากอยากอยากกินข้าวเหนียวก็ซื้อไปนะคะ
เพราะว่าอย่าไปส่ง
เพราะ
น้ำ
ยาย
ว่า
ใจดีมากเลยไม่หาแบบไม่ได้อีกแล้วแบบนี้
เพราะว่ายายไม่ได้ทำนายายก็ซื้อข้าว
โอ้โห
ไม่เป็นไรค่ะหนูทำอยู่สิบกว่าไร่
กิโลกินนะคะ
เออ
หนูจะเอาไปเอง
เออ เดี๋ยว
เดี๋ยว
โอ้
นิตยาส่งข้าว
จะขึ้นรถไปเอง
ครับ
เอ่อ
แถม
คือช่วง
ไปส่งไม่ใช่เฉยนะแถมข้าวสารอีกสองกระสอบ
ช่วงช่วงแรกๆก็ซื้อข้าวบ้านเสือ
เออ
ซื้อช่วยแม่เพิ่นซื้อไปกิน เพราะว่า
ครับ
ตอนหลังแกก็ให้มั่ง แกให้เยอะกว่าซื้อตอนนี้
เออ
ให้เยอะกว่าซื้อ เพราะว่าเราไม่ได้ทำนาเนาะ
ชีวิตอะไรจะน่าสงสารขนาดนี้นาก็ไม่ได้ทำ
อยู่คนเดียวกินทีละสามกิโลก็กินไม่ทันปุ๊บมอดมันจะขึ้นก่อนถ้าถ้าอยู่บ้าน
กินคน เออ โอ้ย
สามกิโลก็กินนานนะ
กินข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าครับ
ข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าได้หมด
ตกลงจะกินข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าครับ
ได้ทุกอย่างค่ะกินได้ทุกอย่าง
เอาไปทั้งสองอย่างเลย
เออ
ถ้าผมเอาไปทั้งสองอย่างเลย
เดี๋ยวผมให้ผสมกันไปเลยเนาะ
โอ้โห
จะได้ใส่กระสอบเดียวกัน เพราะกินอะไรก็ได้
ครับ อย่างนั้นเลยอร่อยเลย
อร่อยมากเลยใช่
วันนี้นะ
อย่างนั้นเลยอร่อย
ไหมตกลงเอาแบบนั้นใช่ไหม
วันนี้บอกก่อนนะ วันนี้ไม่ได้ทาแป้งวันนี้หน้าสดมาก
โอ้ยฮะ
สวยเหมือนเดิมค่ะคุณแม่
ไม่เป็นไรสวยอยู่แล้วครับสวยอยู่แล้วคุณแม่สวยอยู่แล้ว
โอ้ยไม่ต้องห่วง
หน้าสด
แจ้งข่าวหน่อยยายวันวันนี้จะไปไหน
วันนี้จะไปบ้านแม่นกค่ะ
ครับ
แม่นกเอ่อ
งาน
ไม่ไม่เป็นงานครับพูดตรงๆไม่ใช่เป็นงานครับไม่ใช่เป็นงานครับ
แกจะขึ้นไม่ไม่เป็นงานแต่ว่าขึ้นเอาเลิก
ขึ้นเอาเลิก
เอาเลิกขึ้นบ้านใหม่เฉยๆนะครับ
ขึ้นเอาเลิกเฉยๆยังไม่เป็นทางการยังไม่ได้เป็นทางการ
เดี๋ยวจะเข้าใจกันผิด ยังไม่เป็นทางการครับ
ถ้าเป็นทางการคุณลุงไปหมดคุณปาไปหมด
วันนี้ยังไม่ได้เชิญ
อืม
ยูทูบไปหมด
ใครไปนะครับ เอาแต่
แค่ขึ้นเอาเลิกไว้เฉยๆ
บุคคลใกล้ชิด เออ
ขึ้นเอาเลิก
ครับ
ยายก็เลยจะเดินทางไปว่าเอามันใกล้ไปขึ้นศาลแล้วก็คือไม่ต้องกลับมาก็รออยู่นู่นเลย
โอ้ยายไปไม่กลับเลยเหรอ
ไม่รอที่ศาล
เอาอีกแล้ว
แล้วตอนกลับเนี่ย
เลย
อ๋อ
ยายจะกลับยังไงกลับเอ่อศรีขอรภูมิอ่ะ
ฮะ
ป้าแตนไม่ให้ขับรถแล้ว
อืมขับไปได้
จะหาคนขับไปก็ได้
ก็วัน วันวันที่กลับก็ให้ใครช่วยขับก็ได้
โอ
เดี๋ยวจะกลับไปส่งเอง เดี๋ยวจะขับรถยายไปส่งเอง
อืม โอเค
ไม่เป็นไรไม่ไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น
นั่นเห็นไหม
ไม่ไว้ใจใครเลย
ไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น
ตัวเองก็ใส่เกียร์ถอยหน้าถอยหลังถอยเข้าถอยออก
แล้วไม่ยายสมอนเขามีเขามีความสามารถพิเศษ
ขับ
อืม
หลับแล้วก็ขับได้
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
กลับไปแล้วก็ไลฟ์ไป
ขับไปหลับไป
โอเคครับ
ด้วย
เออใครขวางก็เออเจอกันอย่างนั้นเออใช่ไหม
ก็ก็เป็นหลายครั้งแล้ว
หลายครั้งแล้ว
ขอบคุณครับ
สองครั้งแล้วนะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ
ครับอย่า
ขอบคุณผู้ใหญ่
โอ้ย
ลืมกดไลค์
ค่ะ
ขออภัย
กดแชร์ด้วย
ขอบคุณค่ะ
ด้วยนะเล่นมากไป
นะครับสวัสดีครับ
นะครับหยอกยายสมอน
พูดเล่นพูดเล่น
เออเออเออ